สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับช่องทุกสิ่งล้วนน่ายินดี วันนี้จะมาทำลาบเจนะผม สูตรนี้ผมทำในเอ่อเลี้ยงในศูนย์ปฏิบัติธรรมมาแล้วไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน ท่านนะครับผม นะผม อย่างน้อยๆก็เกือบร้อยนะครับผม มากสุดก็เป็นพันนะผม วัตถุดิบก็จะมีนะครับผม มีเห็ดนางฟ้า เห็ดหูหนู เห็ดออริจินิกนะครับผม แล้วก็ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด หอมเปรย์หรือว่าเรียกว่าผักชีฝรั่งนะครับผม แล้วก็สาระแหน่นะครับผม น้ำมะนาวนะครับผม อืม พริกป่นข้าวคั่วนะผม แล้วก็เต้าหู้ก้อนนะผม เราตั้งกระทะเทน้ำมันลงไป แล้วเราก็ ทำการ ขยำ เต้าหู้นะครับผม ให้ อยากไปขยำละเอียด ขยำแค่แบบพอเป็นก้อนๆ ไม่ต้องให้ให้นั่นมากนะผม เราก็ตั้ง กระทะลงไปนะผม แล้วเราก็ทำการ เอ่อเจียวจนมันออก เขาเรียกว่าอะไร จนเหลืองๆนะผม ออกกรอบๆหน่อย แล้วจะหา พอเราก่อนที่เราจะ ทำการรอเต้าหู้นะครับผม เราก็จะมา ล้างเห็ดแล้วก็หั่นเห็ดกัน เห็ดออริจินิกนะครับผม ผมก็เรียกยากนะ ไม่ค่อยแข็งแรงเรื่องภาษาอังกฤษเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะ อ่านะครับผม เราก็มาหั่น หั่น ผมซื้อที่แมคโครนะครับผม รู้สึกว่าท่อนหนึ่งนะครับ หั่นได้ เยอะอยู่เหมือนกันนะครับผม เสร็จแล้วก็เห็ดนางฟ้าเราก็ฉีก ไม่ต้องฉีกให้มันเป็นเส้นเล็กมาก ฉีก เอ่อ ถ้าดอกใหญ่ก็ประมาณสาม สามฉีก สามเส้นนะผม ถ้าดอกเล็กก็ชิ้นหนึ่ง เล็กสุดก็ไม่ต้องฉีกเลยนะครับผม แล้วก็เห็ดหูหนูเราก็จะทำการ อ่าตัดโคนแล้วเราก็หั่นเป็นเส้นยาวๆ ไม่ต้องหั่นเล็กมากนะผม หั่นเป็นทรง อ่า ทรง เอ่อ รวง เอ่อ เส้นยาวๆอ่ะ รวงยาวๆประมาณนี้ครับผม นะครับผม เราก็จะหั่นลงไปเลยนะครับผม ก็จะเป็นลาบเห็ด นะผม ใช้เต้าหู้ด้วยนะผม ก็จะใช้ เอ่อ เห็ดประมาณสามกษัตริย์นั่นเอง สูตรนี้พี่ๆลองทำทานดูนะครับ อร่อยนะครับผม อร่อย ไม่มีกลิ่นของเต้าหู้เลย แม้แต่นิดเดียวนะผมลองไปทำทานดู นะครับผม คือสูตรนี้กว่าผมจะได้สูตรมาก็ไม่ใช่ว่าง่ายๆนะครับผม เมื่อเราได้สูตรมาแล้วเราก็อยากจะถ่ายทอดนะครับผม เห็ดหั่นมาแล้วก็จะลักษณะประมาณนี้นะครับผม ให้ดูนะครับผม นะฮะ ประมาณนี้นะครับผม ก็ขอบพระคุณมากนะครับผม แล้วก็ที่ฝาก เอ่อ ขอบคุณที่ติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผม แล้วก็นะผมการติดตามกดติดตามเนี่ยมัน มันก็ดีอย่างหนึ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม เราหั่นเต้าหู้พอเหลืองๆนะครับผม เห็นไหม นี่ก็จะมีหอมเปรย์สะระแหน่นะครับผม แล้วก็ใบมะกรูด แล้วก็ข่าตะไคร้นะครับผม ส่วนข่าผมใช้ข่าอ่อนนะครับผม ข่าอ่อนเพราะว่าหั่นทานได้นะครับผม ถ้าท่านใดไม่ชอบข่าตะไคร้ใบมะกรูดก็ไม่ต้องใส่นะครับผม พอเรา เจียวเต้าหู้จนมันเหลืองนะผมเหลืองแล้วเราก็จะใส่เห็ด ทั้งหมดเลยนะผมลงไปนะผมใส่เสร็จแล้วเราก็จะปรุงด้วยรสดีเจประมาณ หนึ่งช้อน ชานะผมใส่เกลือประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะนะผมผมใช้เต้าหู้ก้อนประมาณสามก้อนนะผมใช้เห็ดประมาณยี่สิบบาทใช้ เห็ดนางฟ้าเห็ดออริจินิกอะไรเห็ดอะไรพวกนี้ ตีไปประมาณยี่สิบบาทยี่สิบบาทมาเลย กระทะมันเล็กไปเปลี่ยนกระทะใหม่ <laughs> ใช้กระทะนะผมแล้วก็ เครื่องปรุงทุกอย่างแล้วเราก็ ใส่ข่าตะไคร้ไปเราจะใส่พริกป่นไปก่อนก็ได้นะครับจริงๆแล้วเราสามารถ ใส่พริกป่นตอนที่เราคั่ว คั่วเต้าหู้ก้อนนะครับผมพอมันเหลืองใช่ไหมเราก็ใส่ พริกลงไปก่อนก็ได้ลงไปคั่วให้มันเหลืองให้มันมีกลิ่นหอมเหลืองๆก็ได้นะผมแต่ในสูตรไม่ได้ทำตอนนั้นนะผมมาทำทีหลังนะผมเราก็ใส่ผมใส่ข้าวคั่วใส่พริกลงไปนะผมพริกผมไม่ได้ใส่เยอะนะครับสีสันเลยมันอาจจะไม่ดูแบบว่า สีแดงจ๋าอะไรเงี้ยเพราะว่าคือพอ คือร่างกายไม่ค่อยได้ตอบสนองเรื่องพริกสักเท่าไหร่นะครับผมก็เลยไม่ค่อยได้ใส่พริกเยอะนะครับผมถ้าเราชอบทานรสจัดเราก็ใส่พริกเยอะนะครับผมพอผมใส่พริกไปแล้วผมก็จะใส่ข้าวคั่วที่ผมตำข้าวพริกผมใส่ประมาณเอ่อครึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็ใส่ข้าวคั่วประมาณสองช้อน โต๊ะนะผมฉีกใบมะกรูดแล้วก็ ผัดลงไปให้ละอุละอุแล้วก็ปิดเตาเลยนะผมพอปิดเตาเลยเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมเราก็จะบีบมะนาวบีบมะนาวเราพอบีบเสร็จแล้วก็ค่อยผัดผัดผัดแล้วเราก็บีบแล้วเราก็ผัดผัดแล้วเราก็ชิมนะชิมด้วยนะชิมก่อนว่ารสชาติโอเคยัง ถ้ารสชาติ เอ่อยังไม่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 ตามที่ต้องการของเราเราก็บีบเพิ่มแล้วเราก็ผัดผัดผัดบีบมะนาวไปพอเราบีบมะนาวตอนที่บีบมะนาวเราต้องระวังนะครับผมเดี๋ยวมันจะเปรี้ยวโดดไปนะครับผมพอเราบีบมะนาวเสร็จแล้วเราก็ชิมดูถ้ารสชาติโอเคนะครับผมเราก็ค่อยใส่ เอ่อ หอมเปรย์สะระแหน่นะครับผมลงไปนะครับผม แล้วก็จัดเสิร์ฟพร้อมทานกับข้าวเหนียวนะครับผมหรือว่าข้าวสวยร้อนๆนะครับผมทานกับแคปทานกับผักสดต่างๆไม่ว่าจะเป็นถั่วไม่ว่าจะเป็นแตงกวาผักสลัดหรือว่าผักต่างๆตามที่ต้องการนะครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับผมสีสันน่าทานไหมล่ะครับก็ประมาณนี้นะครับผมไม่มีกลิ่นเห็ดแล้วก็ไม่มีกลิ่นเต้าหู้ก้อนเลยนะครับผมลองไปทำทานดูอร่อยจริงๆครับผมขอบพระคุณมากครับสวัสดี